ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประจำปีการศึกษา 2563 ผู้รับการประเมิน นางสาวดวงใจแก้วสูงเนิน ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนระหารวิทยา อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาจังหวัดกำแพงเพชร นางสาวดวงใจแก้วสูงเนิน เกิดเมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2525 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษา แขนงคณิตศาสตร์ศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร นางสาวดวงใจแก้วสูงเนิน บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนระหารวิทยา อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 41 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนระหารวิทยา อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร รวมอายุราชการ 10 ปี 2 เดือน ปีการศึกษา 2563 ปฏิบัติการสอนในรายวิชาต่างๆ ดังนี้ ภาคเรียนที่ 1 รายวิชาคณิตศาสตร์ 3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 ภาคเรียนที่ 2 รายวิชาคณิตศาสตร์ 4 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 ปฏิบัติหน้าที่พิเศษ ดังนี้ หัวหน้างานวัดผลและประเมินผล หัวหน้างานจัดการเรียนการสอนและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ เจ้าหน้าที่งานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่น เจ้าหน้าที่งานวิจัยเพื่อพัฒนาการศึกษา เจ้าหน้าที่งานสื่อสิ่งพิมพ์วิชาการ การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอมีวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน การสร้างและพัฒนาหลักสูตร มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนระหารวิทยา โดยร่วมประชุมในกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนางานด้านวิชาการของโรงเรียน โดยมีส่วนร่วมจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบทและนโยบายของโรงเรียน การจัดการเรียนรู้ มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โครงสร้างรายวิชา การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล มีการวิเคราะห์หลักสูตรในแต่ละรายวิชาที่สอน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ซึ่งสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ และวิเคราะห์ผลการเรียนของนักเรียนตามค่าเป้าหมายของกลุ่มสาระการเรียนรู้ การสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถเลือก ออกแบบ ผลิตจัดหา นำไปใช้ ประเมินผลและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ได้สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ และมีการจัดทำรายงานผลการเรียนของนักเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คำปรึกษาร่วมกันกับครูในโรงเรียน ส่งผลให้มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด การวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ มีการเลือกใช้เครื่องมือในการวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับตัวชี้วัด และผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามแผนการจัดการเรียนรู้ การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน หลังจากการจัดการเรียนการสอน เพื่อรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้น และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาผู้เรียนต่อไป ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน ได้จัดให้มีบรรยากาศสภาพแวดล้อมในห้องเรียนที่มีความเหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียน รักษาความสะอาด สร้างบรรยากาศที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน วิเคราะห์ผู้เรียน และรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ออกเยี่ยมบ้านเพื่อพบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ เอาใจใส่ มีการคัดกรอง ส่งเสริมสนับสนุน และให้คำแนะนำนักเรียนได้อย่างถูกต้อง การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา มีการดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนในทุกด้าน ที่ผ่านการวิเคราะห์ สังเคราะห์ อย่างเป็นระบบ มีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียนประจำวิชาที่รับผิดชอบ ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาตนเอง มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง รวมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการ มีการศึกษาค้นคว้าองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้พัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ โดยเข้าร่วมอบรม ประชุมสัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าความรู้ด้วยตนเองในวิธีการต่างๆ เช่น ศึกษาเอกสารทางวิชาการและสื่อต่างๆ การพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู เพื่อพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน ทำให้สามารถเพิ่มองค์ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการและวิชาชีพ สามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้งานที่รับผิดชอบ ประสบผลสำเร็จ และเป็นที่น่าภาคภูมิใจ ดังนี้ รางวัลเชิดชูเกียรติเนื่องในวันครู อำเภอบึงสามัคคี ประจำปี 2564 ประเภท ครูผู้อุทิศเวลาและเสียสละเวลาให้กับทางราชการดีเด่น ระดับอำเภอ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติตน เป็นครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2563 เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 ผ่านการประเมินผลการพัฒนาบุคคลแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้วยหลักสูตรอบรมออนไลน์ ครบ 12 หลักสูตร ผ่านการอบรมสัมมนา Growth and Good Mindset พัฒนาเยาวชนอย่างไรให้มี Mindset แห่งความสำเร็จ ประจำปี 2564 ศูนย์พัฒนาคุณธรรมจังหวัดอ่างทอง ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณครูอันสูงส่ง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญา และตั้งมั่นอยู่ในความสุจริต โดยยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และจะขอตั้งปณิธานว่า จะตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์อย่างสุดความสามารถ ถ่ายทอดความรู้แก่ศิษย์จนแตกฉาน โดยมิได้ปิดบังอำพราง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นต่อไป